สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไวสิไปเกี่ยวข้าวซ่อยทีมงานเผาถ่านเนาะ ก็คือลุงตุงนั่นแหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวซ่อยลุงตุง นาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นาเพิ่นก็ได้ ลงมาข้างลุ่มเนาะ แต่ก่อนสิย่างขึ้นไปทางเถียง แต่มื้อนี้สิย่างมาทางไฮ่นา ข้าวเพิ่นก็สุกหลายเติบแล้วเนาะ เพิ่นหากะสิมาเกี่ยวเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปเฝ้าพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นป่วย อ๋อ ลักกี้มา คือบ่เฝ้าเถียง ลักกี้ก็มานำ นี่ก็เลยสิมาเกี่ยวซ่อยเพิ่น เพราะว่าข้าวเฮาก็ยังบ่ทันได้สุกคักเนาะ รออีกประมาณจัก 3-4 มื้อจึงสิเกี่ยวข้าวเจ้าของเนาะ ตอนนี้ก็ต้องไปซ่อยเพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นก็มาซ่อยเฮาตลอดเด้ กี้ก็มาด้วย น้ำจะล้นคันหนองน้ำ ไม้ยูคา พอดีเฮ็ดเตียง พอดีเฮ็ดไม้นี่เตียงงามส่ำนี้พี่น้อง นี่ครับ ลุงตุง ถ้าเพิ่นขึ้นมาเนาะ เป็นจั่งใด หรือว่าเพิ่นกำลังสิลงบ่ <laughs> หากะลงมา กำลังสิขึ้น สบายดี
สบายดี
<laughs>
สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้มาเกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้
เกี่ยวข้าวซะ โอ้ย เห่านะติว <laughs> ลักกี้ ลักกี้เห่า เห่าหากะมาพ้อกัน
เนื่องจากไปหลายมื้อแล้วหากะมาพี่น้องเอ้ย หากะมาพ้อกัน
กินข้าว ย่าเอาไว้กินข้าวแล้ว
หากะสิลงเลยพี่น้อง
หากะสิลงพี่น้อง
ลงไปเกี่ยว
ไปหลายมื้อหลายวันหากะมา เกือบครึ่งเดือน
ไปอดหลับอดนอนเนาะ
อดหลับอดนอน หน้าตาก็บ่ใส
<laughs>
เนื่องจากอดนอน
นอนหลายมื้อหลายวันเนาะ เฝ้าคนป่วยคือว่า
เฝ้าคนป่วย น้ำก็ยังเต็มไฮ่นาอยู่ ปีนี้ฝนดีดี
ขี้งออยู่จังว่า นา ท่งนา ขี้งอบัดแก่และน้ำเต็มคันจะหลุดจะลอย
ได้อยู่แล้ว มันดินนั่นน่ะจ้ะ
ใส่ตีนยางลุยเลยจังว่าได้
ใส่ตีนยางลุยโลดก็ได้ โอ้ย ดินมันแข็งนี่แหละเพิ่น บ่สุกก็เกี่ยวได้บาดนี้ บ่ได้ส่อนำข้าวนำ
<laughs>
สุกเด้อพี่น้องเอ้ย
ยำไปเลยบ่
นำเลยเด้อบาดนี้ เนื่องจากมันยากแน่
ยากแน่พุ่นน่ะเอ้ย ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ไปเลยเนาะ
ส่ำหนึ่งก็ไปเลย มันได้แล้ว
มาพี่น้อง เกี่ยวข้าวซ่อยกันบาดนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลักกี้อย่าไปตำลักกล้องเด้อลักกี้เอ้ย
บ่ได้มาเกี่ยวข้าว หาก็สิมานี่
เกี่ยวเลยบ่นี่ก็ได้
เกี่ยวเลย
เกี่ยวเลย
เอามันเป็นข้าวเหมานำ มันจะมีวิตามินดี ฮะ งอไปเกี่ยวมันนั่นงอตัวน่ะ
เอาคือบ่เป้งน้ำมาสิแทงเลย
บ่ ปะไว้โลดตัวนั้นน่ะ ให้มันเสียน่ะ
กู้น้ำบ่มื้อนี้
บ่ได้กู้ดอกอ่ะ
บ่กู้บ่
ฟังเบิ่งมื้อฮือ
ฟังมื้อฮือบ่
ให้มันเพียงแห้งก่อน เพราะว่าข้าวมันยังสดอยู่
เออ <laughs> สีเอาเหรอวะ
บ่ สิสีเอาแล้วนี่นะ
สีเอาบ่ สีเอาอีกแล้วพี่น้องปีนี้ บ่ต้องย่างรถสีข้าวแล้วลุงตุง
เอาสีเอากับเพิ่นแหละ ไปสีคนกับข้าวพอโตที่ข้าวมันหยาบๆนะ มันก็น้ำหนักดีได้ข้าวนี่
เออ กล้าขาวๆนะบ่นี่
กล้าขาวๆนี่
ปาแล้วปีหน้านี่
บ่ปาแล้ว ยังสิเอาอยู่กับตา
ซื้อเอาเนาะ งามพุ่นน่
ะ ร่อนต้นเตะ
โอ้ย งามส่ำใดเนาะ งามแล้ว
ฮวงบ่อยากยาวเนาะ เปลี่ยนไปใหม่เลย บ่จะตื่น
เออ เปลี่ยนข้าวใหม่เรื่อยๆ 2-3 ปีเปลี่ยนเทื่อนึง
เปลี่ยนพันธุ์มันไปเลย ข้าวอันนี้
เด้อปีหน้า เดี๋ยวข่อยจะเอากลับคืนมาอีก ข่อยจะเอาพันธุ์ใหม่มา ปีหน้าเจ้าก็เอาพันธุ์ใหม่นำข่อยไป
อัน <coughs> ข้าวอัน ข้าวหยังเกาะ ข้าวเตี้ยแดงเนาะ เอาไปมาเป็นนางขมูเข้ามา
นางถุงบ้านเป็นจังได
๋ นางถุงบ้านนะ ครับ งามอยู่
ลูกเกี่ยวนำมันหรอก
ปีหน้าเอาพันธุ์ใหม่นำข่อยอีกเจ้าวะ ปีนี้เอาพันธุ์นี้ไปซะก่อน โอ้ย
หวังว่าพายุคือสิบ่เข้าเนาะพี่น้อง
ถ้าพายุสิมากะกดมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
จะได้เตรียมตัวทัน
พี่น้องเพิ่นนั่นน่ะมาบอกตลอดเนาะ
ส่งมาด่วนส่งมาด่วนถ้าพายุเข้า
เป็นกู้เขาได้ทัน
มาหลายไปหลายมื้อหลายวันจนบ่ได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะ
โรงงานเฮาก็นั่นบริษัทเผาถ่านก็เฮ็ดน้ำแช่พี่น้องกันบอกว่าอันปลาไม่ปล่อยใส่เด้อบ่ไปพี่น้องว่า
ว้าว ว่าจะไหนไปซื้อพันธุ์ปลามา
พี่น้องบอกว่าเลี้ยงปลาเลยบ่ไปเผาถ่านบ่ได้นี่
นี่บ่าวตุ้มจะไปซื้อปลามาสินะ ซื้อปลาดุกพันธุ์ดักเนาะมาปล่อยใช่เนาะ ทีมงานเผาถ่านเฮาก็ได้โจ้ไปหลายมื้อแล้วเป็นเดือนแล้วบาดนี้ เพราะว่าเนื่องจากน้ำท่วมเตา ถึงขั้นวิกฤตเลยพี่น้องเอ้ย
แค่ไหนแต่มันมีถ่านสำรองมาดังเนาะ
ใช่แต่ว่ามีถ่านสำรองไว้
แม่นเอาเจไปขายเบิดหรือมีถ่านดัง
เบิดแล้ว
บ่มีอีหยัง
บ่มีหยังเลย เดี๋ยวลงไว้จักมื้อว่างๆก่อน
ผ่านดัง
ให้น้ำบกก่อนน้ำบกก่อนยังพอได้ดังอยู่ดอกในตลาดมันมีได้ในห่มบกนั่นน่ะก็ดังอยู่แล้ว
นี่ผมบกนี่ นี่นะปลาให้เบิดเลยนะพวกปั้นกระโหลกสามคน ขายก่อนเอาไปขาย เอามือสองชอบมือดัง พอดีเลยเจ้าอันน่ะแหงดำอันเกี่ยวเขาอัน นี่
มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยแหน่
มันใหม่เบิดบ่คือบ่ได้
เต้าบ่หม้อ
ตอนนี้กำลังเร่ง
ส่งแห้งใจมาสวยเด้อพี่น้องเด้อ
มาบ่ได้ส่งกำลังใจมาสอนเนาะ
ส่งกำลังใจมาสวยแหน่ เป็นกำลังใจมาซอยทีมงานเผาถ่านเฮานี่ <laughs> ตอนนี้กำลังแตกแยกกันพี่น้องเอ้ย
ไปทางใด
<laughs> ไปคนละทีมละทางแล้ว คนหนึ่งก็ข้ามคลอง ไปเกี่ยวข้าวอยู่ดอนกลางคลอง คนหนึ่งก็เมือบ้านหากะมา นอกจากนี้ เมือเฝ้าพ่อใหญ่ เพิ่นบ่สบาย นี่มื้อแลงนี่ก็จะได้กลับเมืออีกได้มื้อแลง มานอนนำเพิ่นอยู่บ้านนี่แหละ
นี่ว่าอันทางไม้ลายนะ
ฮะ นี่แหละ เบิ่งข้าวนี่พี่น้องสดๆเลยนี่นะ ยังเขียวๆ
ตัดของน้ำได้ตั้งแต่ตั้งโตเลย
ข้าวสุกน้ำ ข้าวสุกน้ำ เนื่องจากฝนดีตอนท้าย
มันก็คือมาใส่ถุงมือ
บ่าวตุงชอบเกี่ยวนี่นี่เด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวสดๆโลด
ผักจิกบ่
ผักจิก กินละหัวได้เฉย
ยังไปทางดูเนาะ
หากดูไปกดเนาะ ที่ไปบอกไปสิพาไปกดจังมื้อ
ใช่
นี่ได้บ่ เอาของตะเกินน่ะเป็นไม้ดู่เนี่ยลายครับ กดเอาฮากมัน
ดูหน่อย เปิดห่างหน่อยนี่
เจ้าเพิ่นเอาไปแล้วจ้ะ คือจะว่าเอาเหง้ามันขึ้นเลยเนาะ ไปอีกงามเด้ โตอีกเดียว ช่างมันเข้าไปเตียงแล้ว แล้วบ่แทน เข้าไปเตียง
เที่ยวแล้วแต่เขาทุก พี่น้อง ตากแดด มันบ่แห้งปานใดเนาะ โอ้ เกี่ยวก็เป็นน้ำติ้ว
น้ำติ้ว
เกี่ยวข้าวก็เป็นจัง
เกี่ยวลูกเกี่ยว
อ๋อ
น้องจิ๋วอายุ 4 ขวบพี่น้อง
<laughs> เกี่ยวข้าวเพิ่นก็สิมา
5 ขวบ
เพิ่นมาสิมาอยู่นำมันนำพ่อนำแม่กันลุยแบบนี้เลย แบบเดียวกันกับอันลูกคนขับรถสิบล้อ <laughs> ขับเป็นเลย
เออ สิบล้อก็อยู่ทาง
จะได้
บ่าวตุ้งนะ บ่าวตุ้งลูกชาวนาเนี่ยนี่แหละ ลูกเพิ่นก็เป็นเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวก็เป็น
อันนี้แหละลูกทุ่ง
<laughs>
นางชาวนา
กับเกี่ยวก็เป็นเฉย ลืมเบิ่งว่าลาวเป็นเนาะ โอ้ย เกี่ยวข้าวก็เป็น เก่ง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  นี่คือหมากสมอพี่น้อง พี่น้องอยากได้บอกเด้อ บ่าวไวสิอันเอาไปฝาก เก็บไปฝากหลายๆ สมอ มันก็มีให้น้องติ้วขึ้นเอา ขึ้นได้บ่น้องติ้ว นี่พี่น้อง เป็น
สมอพี่น้อง
หมากใหญ่ต้นนี้เนาะ ต้นก็บ่ใหญ่
อยู่หน้าบ่าวตึงมืดเด้อ หมากสมอพี่น้องอยากได้มาเอาเด้อ
หว่างแลงนี่ก็ต้นนี้แหละมาขึ้นกับมันในพ้องเนาะ กับสาวลาวคนบ้านนอกเพิ่นมาขึ้นเอาตอนยามแลงนะ หลายๆ อยากได้บอกพี่น้องนี่เก็บไปฝาก หาก็ได้สองไฮ่น้อย
ป้อมนี่พี่น้อง
ก็ได้สองไฮ่น้อยพี่น้อง มะขามป้อมมีบ่ลุงตุง เห็นบ่ มันบ้าเอาจัน เอา เงินมาเฮ้ย มากู้ซอยเพิ่นอีกเนาะ ยังเป่งน้ำหมองน้ำ น้ำหมองบ่อยามเกี่ยวข้าวยามดำดูดใส่พี่น้อง น้ำล้นคันตะตาดเลย มีหมากสมอเด้อพี่น้อง กินส้มกับอันปลาแดกตอนแซ่บขนาดสมอ กินน้ำมันหวานมันลงติว โอ้
ถ้ามันเลยกินแต่ต่อมันก็กินแต่น้ำมัน น้ำมันหวานน่ะ ข้อผัด เป็นน่ากิน
เออ โอ้
ตัวนี้เสียตลาด
ปลาตวนนะบ่ลูก
เอาพี่น้องมาซอยกัน เอาไฮ่นี่คืองามๆ ไฮ่นี่เนาะ
เนาะ นั่นลูก ป้าตวน
มาดำยังไงก็สีงามๆ นี่
ได้ข้าวบ่าวไวได้พี่น้องเอ้ย นี่มาดำนี่ โอ้ งามขนาดข้าวเพิ่นนะ ได้กล้าเพิ่นมาดำ ก็ได้หลายไฮ่เติบอยู่ได้
พอขับปูกันไปตกเนาะ มาได้แล้ว
ไปเอาคืนพี่น้อง
จ้าเรือเท่าไรตา
เห็นไหมนะ มาดำเบิดคู่ตาเนี่ย โอ้ย ได้หลายแล้วข้าวปีนี้
เขาจะบอกเอาไปเห็นเมียบอกพ่ออีกวน
แล้วลงไปแล้ว
เอาอีกวนพ่อ เอา
เจ้าอัน จะมากับไผเนาะ ว่าซั่น ไผเนาะ คือบ่เคยเห็นเนาะ ใส่เสื้อสีแดงเลย เขาเจ้าว่า
สีแดงในยา
ว่ามาเสื้อสีแดง เขาเจ้าว่า
แต่แดงเลยยานะ แต่แดง ตามชื่อเจ้าอยู่หั่น
จะมากับไผเราอะ ไผเนาะ คือบ่เคยเห็น
จะไปยังมากับไผ
มาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวม่วนๆ นำกัน เกี่ยวข้าวม่วนๆ นำกันพี่น้อง
อย่างน้ำนี่ได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ ปีแล้วเนี่ย โอ้ย ตายเบิดข้าว ปีนี้ฝนดีทำงานรักตอนท้าย
คิวกับเกี่ยวน้ำกันสี่คน
เอาไว้เป็นมาซอยมื้อนี้ มาซอยเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
อีพ่อนั่นเด้ นบเอาได้นั่นเด้ สวัสดีเถอะ อันพ่อ
สบายดีพี่นะ น้องๆ นุ่งๆ นี่แหล้ว พ่อแม่อานี่เนาะ ที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเผาถ่านเฮา
หาดวงดวงกับบ่าวเล็ก
บ่าวเล็กเพิ่นยังไปอยู่อันกลางแม่น้ำของก่อน อีกบ่โดนบ่นานก็สิได้พ้อหน้าเพิ่นคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเล็กคนหล่อ
เห็นดูกับไปเล็กน่ะเนี่ย กินเถอะ
เห็นบ่
อะเล็กมันมาถ่ายนำบ่
เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่ ร้องเพลง
ไปดวงนะ นี่ถูกบ่
ร้องเพลงหนองยัง น้องน้อง เอาแม่ ไม่
อุ้ย โถเด้
เป็นนักกีตาร์เนี่ยนั่นบ่ วัยรุ่นสร้างตัวใหม่
พี่น้องมา
มาเด้อพี่น้อง
สีพลัง พี่น้องมาเกี่ยวซอยให้ขี้แล้วไว้
เอาใส่บ่ตุ้งไง
ซอยกันแบบนี้แหละบ้านเฮา เดี๋ยวเกี่ยวแล้วเพิ่นสิฆ่าหมูมาสู่กินมาเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่ทันไปซื้อมาไว้ซ้ำหมูก็ได้
ขาหมูแล้วก็มีแนวแกล้มนำเด้อพี่น้อง มาเด้อ ไอ้ทัด มาเกี่ยวข้าว ก่อนสิฆ่าหมู บ่มีหมูเพิ่นก็สิขัวตั๊กแตนสู่กินก่อนเนาะ
กินข้าว
กินแล้วเนาะ กินเบิดแล้วนมน่
ะ ยัง
ยังอยู่ ปันให้พ่อน้อยกินบ่ ฮะ ปันให้พ่อใหญ่กินบ่
บ่ได้เมือ
นมของเด็กน้อยได๋เนาะ
ขอบใจบ่าวไวเด้อ เอานมมาฝาก เอาเครื่องดื่ม เอาอันนั้นมาฝาก โอ้ เพิ่นก็ใจดีเด้อพี่น้องเอ้ย เอาของฝากของต้อนมาให้มาฮอด ทั้งที่ว่าสิได้มาฝากลาว ลาวเอามาฝากนี่แหละ
ไฮ่นี่ข้าวงาม ผักขะแยงก็บ่หลายเนาะ อันใดข้าวบ่งาม มันได้แยงจนแม่นว่าอันตัดใส่ก็บ่ตกเลย
ความคิดผักขะแยงก็คือทำอะไรเนาะ คืออดีตแล้วบ่ ผักขะแยงไปคู่กับชีวิตเด้นี่นะ เป็นตำนานเลยนะ แกงใส่หน่อไม้ ท่งใดบ่มีผักขะแยงเนี่ยเกยเด้
กับขาม
กินกับหมากขามตำหมากถั่วพี่น้องเอ้ย คักแท้ๆเด้นี่ แซ่บเป็นแซ่บ เมนูเด็ดๆเลยแหละ
บ่ได้ก็แต่ละไฮ่ได้ซ่ำนี่ก็ยังว่า โอ้ย
คักแล้ว ได้ซ่ำเสมอเนาะ
เขาเอาไว้มันงาม ลาวงามกว่านี้ได้ เขาอันโตลาวเกี่ยว
อันนั้นเป็นดอนเป็นเกาะอยู่
อ๋อ เหลื่อมตาเด้พี่น้อง
บ่ได้เอาแว่นตาดำมาใส่เนาะ
<laughs> แว่นตาเกี่ยวข้าว
บ่ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ย้านฝนตก ใส่ยามใดครึ้มยามนั้น
ตอนนี้เกี่ยวข้าวกะแล้วแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้วคักเนาะ แล้วแต่โตเกี่ยวเนาะ ถ้าสิพัก โอ้ พักเที่ยง แต่ยังบ่ทันได้เที่ยงคักเนาะ พักก่อนเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ทุกกำลังใจที่เข้ามาฮับชมคลิปบ่าวไวอินดี้แต่ต้นจนจบเด้อพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง